มาเอาเสื้อเหรอคะ
หนัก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 
อ๋อได้ได้ได้
เอาให้แบบกลับบ้านไปไม่ต้องสู้อะไรเลย
ตีหนีมือหนีมือ เบสิกก็จะมีไม่กี่อย่าง แต่เริ่มแรกเราต้องจับไม้ให้ถูกก่อน
ครับ
เมื่อกี้อุ๋ยยังจับไม่ถูก
อ้าวเหรอครับ
จับเหมือนเวลาเราจับไม้กวาด
ครับ
สมมุติเราจับไม้กวาด เวลาเราจับอ่า ประมาณนี้
ครับ
ตอนเนี้ยถูก แต่เมื่อกี้ไม่ใช่ใช่ใช่
อ๋อแต่เมื่อกี้ตีตีตีไปมา
เราจะไปถนัดกับอย่างนั้น
ครับ
ที่จับไม้กวาดก็คือให้มันตรงขนานไป อ่า ตรงให้มันขนาน
อ๋อเมื่อกี้ผมชอบอย่าง
แล้วก็ไม่ต้องแน่นมาก
อะฮะ
ใช้นิ้วชี้กับนิ้วก้อยเป็นตัวประคับประคอง เราจะสามารถเล่นได้ทั้ง forehand backhand
แล้วถ้าจับงี้ back back มันจะยากไหมหรือว่าจับไม่ต้องแน่น
ไม่ยากค่ะเราใช้นิ้วชี้เป็นตัวดัน ดัน
ทั้งโฟทั้ง back
ใช่ถูกต้อง จับไม่ต้องแน่นมาก แน่นตอนที่เราจะตกจะตี แต่เวลาจับหลวมๆไว้ แล้วก็ถ้าเราจับถูกแล้ว วงวง วงมันจะสำคัญตรงที่ว่า เวลาเราเหวี่ยงเหวี่ยงวง มันจะสวย ถ้าหน้าไม้ถูกมันจะไปสวยตรงสวย
อย่างงี้คือได้อย่างงี้ แล้วถ้า back แบ็คก็
ถ้าถ้าเกิดเราจับถ้าเกิดเราจับหน้าหน้าแบบนี้เท่ากับเราจับหน้าแบบนี้ มันจะได้หน้าเดียว
อ๋อไม่มีได้แต่
เวลาตีแบ็คจะลำบาก
แล้วจะตี back ยังไงไม่ต้อง
เวลาเวลาถ้าสมมติว่าเราตีแบ็ค หน้าแบ็ค วิธีการที่จับหน้าแบ็คเราก็จะไปตี เราใช้วิธีการ ใช้แต่ข้อมือ บิดเข้าไปแล้วก็ปุ้ง ปุ้ง ใช้แต่ข้อมือนะอะไรเป็นการเอี้ยวช่วยเฉยๆ ไหลจะไม่ได้ตีสวยงาม
พี่จูนสวัสดี
สวัสดีค่ะเอาเสื้อด้วยค่ะ
เลยคุณเธอสั่งจ่ายตังค์ไปยัง
เธอสั่งสาม เอ็กซ์ แอล มันใหญ่กว่าไง ก็คือควรจะกินนะ
พี่สั่งสามเหรอ
ไม่รู้สองกับสามนี่แหละมีสองคน
ใส่ซองดีกว่า
อ่า สองคนน่ะมีทั้งสองไซส์ก็ลองดู
คุณเธอจ่ายตังค์ไปยัง
เรียบร้อย รอเรียกแป๊บนึง
แต่ถ้าแบ็คก็คือเยี่ยว
แบ็คก็คือเราใช้ หมุนข้อเอา แล้วก็แต่จริงๆอ่ะลูกแบ็คยังไม่อยากให้เล่นเพราะมันเป็นลูกแก้ไขมันไปไม่สวยใช้เวลาใช้การใช้ เส้นหน้าโฟ ใช้ก็ overhead overhead เราตีเวลาเราตีเราตีตอนที่ลูกอยู่ข้างบนนะไม่ใช่ลูกตกลงมา แล้วก็ทุกลูกอยู่ข้างบนหมดทุกลูกตีด้านบนใช่ถ้ามันย้อยมันองศาไม่สวย
ให้มันย้อย
สวยถึงเนี้ย หรือถ้าเป็นมือมือบน ถ้าต่ำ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 ลูกนี้ใช่ไหม
มันใกล้เน็ต
นะ
มันใกล้เน็ตมาก
ไม่ต้องใกล้เน็ตใกล้เน็ตก็ต้อง จริงๆอ่ะถ้าเราถ้าเรารู้ว่าเขารอ เราต้องไปรอ ไปรอแต่เล่นบนนะเล่นบนไม่ได้ไปรอข้างล่างรอข้างบน
ไม่ให้ไม่ให้มัน
ใช่ ทุกลูกเล่นบนได้เล่นบนหมด อย่ารอลูก
แก้ไข
ใช่
ถ้าอย่างนี้สมมติว่าแบ็คแบ็คจริงก็อย่างนี้เที่ยวแล้วก็ข้อมือ
จุ๊บ ใช่ แต่แนะนำว่า ถ้าโฟก่อนเข้า โฟ overhand overhead ใส่
ใช่ค่ะพี่
พี่โต้ง พี่โต้งคู่น้อง พี่พี่โต้งพี่โต้ง พี่โต้งพี่โต้งเอาเริ่มสี่ ถ้าลูกที่มันจะมีปัญหาจะเป็นลูกที่เวลาเราก้าว เวลา ถ้าเราก้าว ถูกวิธีวิธีการก็คือเราสไลด์จะไม่วิ่ง จะไม่วิ่งอย่างนี้เราสไลด์ สไลด์ด้านข้างสไลด์ด้านหน้า
ครับสวัสดีครับ มาคนเดียวเหรอ มาคนเดียว
ด้านข้างด้านหน้าด้านหลังใช้การสไลด์หมดเลย
ก็คือหมุนสไลด์เข้าไป
ใช่ถ้าสไลด์
แล้วก็สไลด์กลับ
ถ้าสไลด์เนี่ยสมมติว่าเราเราอยู่ตรงไหนตำแหน่งไหนก็แล้วแต่เวลา center เราต้องมีตรงกลาง สไลด์สามก้าวก็ถึง สไลด์ออกมาสามก้าวก็ถึงด้านหลัง
จะได้รอล็อกได้ดู
ใช่ ถ้าเราวิ่งจะไปไม่สุด จะไปแบบท่าไม่สุด
ผมชอบติดวิ่งไปแบบเผื่อว่าใจมันไปแล้วมันเรา
ใช่ อ่าแต่ถ้าสไลด์สไลด์หนึ่งคือช่วยการบาดเจ็บมันจะไม่บาดเจ็บมาก สองก็คือเราจะถึงลูกเร็วกว่า สไลด์ยืดสไลด์ยืดไปเอาตัวไป แล้วก็สไลด์ไป ถ้าเราวิ่งมันจะได้ด้านเดียว เราวิ่งอย่างนี้
ก็ถอยกลับมาไม่ได้
ใช่
<laughs>
อ๋อ